ถามถึงเรื่องวันเกิดคุณแม่เลยละกันเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
พาคุณแม่ไปไหน
ก็เมื่อ 2 วันที่แล้วครับ
อืม
<chuckles>
ได้ไหน
ไม่ได้พาไปไหนเลยครับ เพราะว่าผมถ่ายละครอยู่
เออ
วันเกิดคุณแม่เลยเนี่ยผมก็ถ่ายอดีตาอยู่ครับ แล้ววันต่อมาก็ถ่ายโนราครับ
ค่ะ อืม มีซื้อของขวัญวันเกิดให้ไหมคะ
ยังเลยครับ อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงเลยครับ
อืมแต่รูปหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับฟินก็คือน้องโบ Happy Birthday คุณแม่ลง
เห็น อ่า
อ่า
IG
โอ้ยก็คงไม่ฟินขนาดนั้นมั้งคะ
ฟินค่ะ <laughs> ตัวเอง
อืม <chuckles> จริงค่ะ ก็เป็นผู้ใหญ่อะค่ะที่เราสนิทด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม
happy birthday แล้วก็ ต้องทำอยู่แล้วอะ
อืม
อะไร
เห็นน้องโบบอกว่ารักมากกว่าพี่ใครบางคนเองพี่ไม้
อ่ามา
เออ ไม่หนูบอกว่าอะไรนะ
เอง
รักไม่น้อยไปกว่าคน
อ่า
อ๋อ
อื่น
เออ
ไม่หรอกจริงๆเราค่อนข้างใกล้ชิดกันไง
ค่ะ
คำอวยพรก็อาจจะดูแบบใกล้ชิดกันหน่อยครับเป็นปกติครับ
อืม อืมอย่างเห็นคุณแม่ลงรูปไปด้วยกันเหมือนไปเที่ยวด้วยกันสองครอบครัวเป็นไงบ้าง
ครับ ไปไหนอะ
ลงรูปในไอจีคุณแม่อืม
จำได้ไหม ส่วนมากก็มีไปทำบุญครับ ไปทำบุญล่าสุดก็ไปไหว้พระเก้าวัด
อืม
เก้าวัดใช่ครับที่
ใช่ค่ะ คือจริงๆส่วนใหญ่อะมันก็ไม่ได้ไปแค่สองครอบครัวเพราะว่าจะมีพี
ค่ะ
มีแฟนคลั่บ
ผู้ใหญ่คนนึงอะค่ะ
มีแบบ
ใช่เขามีรถอะเขาเรียกเป็นรถตู้
เป็นเรียกว่าแม่นมครับ
อ่
อะค่ะ
เป็นแก๊งแม่นมแฟนคลับบ้านคู่ครับ
ใช่
อืม
เขาก็จะพาไปทำบุญอย่างนี้ครับทำบุญร่วมกันว่างั้นนะ
ใช่ค่ะ
อืมคุณแม่เอ็นดูน้องโบเป็นลูกเหมือนลูกสะใภ้ไหมคะ
อืมยังไม่ถึงเป็นลูกสะใภ้นะคะแต่น่าจะเป็น
หรือเป็นลูกสาว
น้องสาวพี่ไมค์มากกว่าเพราะว่า
อืม
คือมันจะเรียกว่าลูกสะใภ้ก็ไม่ได้อะอืมเป็นน้องสาวที่
เป็นน้องสาวที่น่ารัก
อา
น่ารักจริง
เป็นน้องคนหนึ่ง ที่ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ๆครับ
แม่ชมน้องโบบ่อยไหมคะ
ครับผม
แม่ชมน้องโบบ่อยไหมคะ
แม่ชม
ก็ชมบ่อยครับว่าน้องเป็นคนน่ารัก
อืม
คือเป็นคนกตัญญูครับก็ทำงานเนาะทำงานให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยครับ
หรือว่าเอ็นดูเป็นลูกอีกคนหนึ่งอย่างงี้นะคะ
อืม ครับ
ใช
เป็นน้องสาวอีกค่นหนึ่งครับ
อืม
ตอนมีน้องสาวด้วยเหรอ
นี่ไง
แม่มียุให้จีบไหมคะ
ฮะไม่มีครับไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ครับ
อื
ส่วนมากก็ทำงาน7
ม
วันน้องก็ทำงาน7 วันเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวนะ
เหมือนเขาก็แบบเมาท์ๆกันมาบอกว่าที่แบบว่าไม่ยอมเปิดตัวสักทีเพราะแบบ
อ่า
รอโบบรรลุนิติภาวะก่อน
บรรลุนิติภาวะ
รู้โอ้ย
ใกล้ยังลูก
โอ้ย
โอ้ยเด็ก12 13ก็มีแฟนแล้วก็มี
ใกล้ยังคะ อา
นี่เขาไม่จีบไงมันจะเป็นแฟนได้ไงใช่
โอ้
อุ๊ย
ไหม
ย
ยังไงคะไมค์
เออ
พูดมาอย่างนี้โอ้ย
จีบไหม อยากจีบไหมคะอยากจีบไหมจีบเลยไหมคะ
ครับผม เป็นเรื่องของอนาคตครับวันนี้ทำงานก่อนเนี่ยผมก็มี
อา
plan ทำอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวมี
ใช่
plan ซื้อบ้านด้วยครับก็ทำงานตรงนี้ก่อนนะ
เออ
ใช
ครับดูแล่แม่ก่อน
แต่น้องเอ่ยปากแล้วนะเมื่อกี้เขาไม่จีบมา
ไม่หนูไม่ได้เอ่ยปากพี่ไม้จีบหนูเอ่ยปากคนอื่น
อา
อ๋อ
ค่ะ ก็ ถ้าใครอยากจะจีบ
อาดูหน้าพี่ไมค์ด้วย
เออ
ซีดแล้วเนี่ย
เออ
เออ
<chuckles> ฮะ
แล้วมีน้องโบตรงสเปคมากไหมคะ
ก็มีหลายอย่างตรงสเปคครับ
อืม
มีข้างในครับเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วเมื่อไหร่จะทำให้แฟนคลับได้ฟินจริงๆ
มีบ้าแล้ว อ่ะ
หลายคนลุ้นกับคู่
คะเออจะจีบ
คนรุ่นเหรอ
เราว่าเขามาเป็นแฟนอะไร
ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับผมต้องดูไปเรื่อยๆครับ
ใช
อืม
คือเสียงร่อบข้างแบบไม่มีผลกระทบกับเราเลยอะครับเสียงเชียร์ไม่แบบ
ไม่มันอยู่
เชียร์ไม่ขึ้นเลย
ยกไม่ขึ้นหรือ
ที่ตัวเรามากกว่าว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าอาจจะมีคนอื่นที่ใช่มากกว่าก็ได้
อืม
ใช่ไหม
แล้วโบ
แล้วพี่
ฮะ
พี่ไมค์ใช่หรือเปล่า
ไม้ใช่สำหรับโบไหมคะ
พี่ไมค์ก็น่ารักค่ะแต่ก็ยังไม่ถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช่เต็มร้อยกำลังดูอยู่ตอนนี้ประมาณ
เออ
99%
ใช้คำว่าดูอยู่
อุ้ย มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะถ้าสมมติว่าทุกคนอยากจะให้แบบเราคุยกันจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า อืมศึกษากันอยู่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ศึกษากันอยู่
คะ
แน
ใช่ค่ะเมื่อ่กี้ใช่
ใช่ค่ะเออ
ก็เรื่อยๆครับต่างคนต่างทำงานดีกว่าครับอืม
กะไหมคะว่าสักกี่ปี
หืม
กะไหมคะว่าสัก ศึกษากันสักกี่ปีดี
ไม่กา ทำเรื่องละครไหมละครรอยรักแรงแค้นกำลัง
กำลังเจ้มจน
ดังในช่วงเนี้ย
เกมจน
อ่า
<laughs>
อ่ะ
ครับ
ไม่กำลังจะตายแล้ว
สถานะตอนนี้เรียกว่าอะไรคะฟันธงเลยดีกว่า
อ่ะจัดไป
สถานะตอนนี้นะคะขอประกาศให้ทุกคนได้ทราบกันไว้ณที่นี้ด้วยว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันค่ะ
โอ้โหชัดดีเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปทำบุญทอดกฐินอะไรอีกใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นครับ
อืม
วันที่7ครับที่วัดป่าสว่างพรเขาสวนกวางครับ
อืมไปด้วยกันไหมคะ
อันนี้ติดสอบ
หนูติดสอบค่ะไม่ได้ไป
ทั้ง7ทั้ง 8เลยแต่ว่าผมมีแฟนคลับไป
แต่ว่าใส่ซองผ้าป่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
กฐิน
อ๋อกฐินกฐิน
เรียบร้อยครับ
ทำบุญคู่กัน
อ่า
ก็ทำร่วม
เสริม
จริงๆก็
กับแฟนคลับด้วยเนาะ
ทำร่วมกันมาบ่อยแล้ว
ใช่
ครับ
กลัวคนจะมองเป็นคู่จิ้นคู่บุญเลยไหมคะ
หืมก็ดีสิครับ
จะเป็นก็ดีเนาะ
ครับคู่บุญก็ยังดีฮะ
ใช่เพราะถ้ามีโอกาสไปทำบุญได้ก็ดีมากแล้วค่ะใช่
อืม
อืม
ว่า
อืม
ว่าทำบุญ
บุญอืม
อ๋อไม่หรอกครับการทำบุญนี่คือเป็นเบสิกของทุกคนอยู่แล้วว่า
เรื่องปกติ
ทำให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กังวลไหมคะถูกมองแนวนั้นถูกมองแนวเปรียบเทียบ
อืม อืม
ไม่เนาะเพราะทุกคนก็มีสิทธิ์เปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วเพราะอะไรที่มันคล้ายๆกันเนี้ย ก็ คือมันสามารถอะมันเปรียบได้อยู่แล้วค่ะแต่คือเราสองคนอย่างเงี้ย character ก็ไม่ได้คล้ายๆกับณเดชน์ญาญ่า